สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายมาสุขุทุกคนครับผมเขยอีสานพากินครับพี่น้องครับวันนี้พาพี่น้องมากิน ตำบักหุ่งครับผมกับขนมจีนแห้งครับผม เพิ่นพี่น้องเพิ่นส่งมาให้ครับผม นี่ครับ ก็
ใครล่ะ บอกชื่อให้ด้วย
อันนี้ครับไก่ทอดครับ ซื้อ
พี่หวาน
พี่หวานนะครับผม
ช่องอะไรคะ
ช่อง ลูกอีสานกาญจนบุรีนะครับผม มากินนำกันกับแม่บ้านที่เก่าละครับผักกับเขาก็มีผักกาดขาวถั่วพูนะครับผมกินแอมครับ ปีกไก่ทอดครับผมมาเบาๆหลายอย่าห่างลุยกันเลยมีกระเทียมดองนำนะครับนี่ บ่เคยกินจักเทื่อหรอก สิลองเบิ่งครับ มาแซ่บๆกันเลยครับขออนุญาตใส่มือเด้อล้างแล้วครับจังซี่ล่ะ มันจังถนัดดีครับ หนมมันรสครับ คิดว่า เทียมดองครับ แซ่บ เขาจะดองอิหยังวะดองน้ำผึ้งบ่วะ หวานๆวะ
เปิดหัวคิ้วไม่ยอมรอเมียเลย อร่อยไหม
แซ่บ
อันนี้เป็นเส้นขนมจีนหรือเส้นเล็ก
เส้นขนมจีนแต่เส้นเล็ก
อ่า
เป็นเส้นขนมจีนอบแห้งมาแล้วเราเอามาต้ม ให้มันสุกแล้วก็ คือจังมาม่าน่ะนะครับต้มคือจังมาม่าล่ะ
เอา วันหลังเอาไปทำอย่างอื่นได้ไหม
ได้
ผัดไทย
ผัดไทยบ่ฮู้ต้องลอง
ลองต้องให้เขาลองเพราะตัวเอง เป็นคนอีสานถ้าเขาภาคกลางเขาจะรู้ว่าเป็นเส้นอะไร
ก็เส้นขนมจีนนั่นแหละ
อืม ว้า ใช่หรือ ขนมจีนนะ ไม่ดึงๆพี่หวาน
เหนียวนุ่มขนมจีนอบแห้งเหนียวนุ่ม แซ่บบ่
อร่อย
น้ำปลาร้าก็แซ่บเด้อครับนัวดีอยู่
ผสมได้ไหมล่ะหรือไม่ได้
ผมอิหยังอ่ะ
นี่ไง
เอาเลยซั่วใส่กันโลด
บอก เอาให้หน่อยดิ เห็นแต่มือนะคะ เดี๋ยวรอให้ได้ 1,000 ซับ
อุ้ยดีดใส่ตาข่อยซะเนาะ
เดี๋ยว จะกินกับเขยอีสาน เสียงไม่มีแล้วสอนหนังสือ เมื่อกี้ทำคลิปก็ไม่มีเสียง เลยหยุด ให้คลิปมันเดิน เสียงแหบเสียงแห้งค่ะ
อืม
ไม่เหนื่อยนะคะแต่ว่าเสียงไม่ไปเลย ไม่เหนื่อยสอนหนังสือไม่เหนื่อยค่ะเป็นอาชีพที่รัก แต่ <laughs> สุขภาพแย่ สาวใหญ่เลยคนข้างๆ
ครับ
<laughs> อืม
ไง ปลาร้าสุดยอดไหม
ปลาร้าพี่หวาน อร่อยมาก อืม
นัวดีป่ะ
ถ้าแบบ ตำแล้วส่งไปให้พี่หวานกินแบบว่า แป๊บเดียวถึงอย่างสั่งออนไลน์นะพี่หวานได้กินแน่ อืม
ปีกไก่พี่น้อง จับ
อืม กระเทียมอร่อย
อืม อื้อหือฟิน ฟิน อื้อหือ
<laughs>
อื้อหือ
ไม่ใช่แล้ว กลัวกลัว
โอ้ยดีดเข้าตาก็เศร้าแซ่บเลยแหล้ว
มีกลัว อืมกระเทียมอร่อย อืม
ไง
อร่อย อืม
อืม โดนหลายจนบ่กรอบ
<laughs> อร่อย อืม
ปิ้น
อร่อยมาก เอาไหม
เอา
นี่ค่ะ <laughs> น่าจะทำผัดไทยได้
เอาไป
ใช่ไหม
ลองเบิ่ง บ่ฮู้คือกันบ่เคย
เดี๋ยวเมนูต่อไป ให้เขยอีสานทำ ผัดไทยกุ้งสดตัวใหญ่ๆเลยนะ
เป็นบ่น้อ
อืม บางช่องเขาจะสอนวิธีกินไก่
โอ้ยกินจั่งซี้แล้วข้อย
<laughs> กินให้ร่อนออกมา งานนี้ ต้องช่วย <laughs> โอ้ เยอะไหม วันหนึ่งก็ให้กินกระเทียมกี่อันนะ
บ่ฮู้แหล้ว นำโลดแหล้ว
แย่แล้ววันนี้กินเยอะ อร่อยมาก วันนั้นคนนี้แบบทนไม่ไหว ชิมปลาร้าไปเยอะเลยอะ <laughs> เห็นปุ๊บชิมเลย
โอ้ยคันบ่อยากอายคนจับไห้เลยแหละครับว่าสิจับไห้เบิ่งอยู่
อืม
แซ่บอยู่ ความนัวเนาะ
อ่อน
วันนี้งามมาก
ๆอ่อนนะ
จั่วปูน
<laughs> ได้ฝน
สวยๆงามๆ
เพราะเดือนกุมภาทั้งเดือนน่ะ อากาศดีมากเนาะ ไม่ร้อนมาก
เมษาพฤษภาอยู่ได้บ่บุ
แต่วันนี้ฟ้าก็ครึ้มบ้าง
โอ้แซ่บ โอเคครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวสิกินต่อกับแม่บ้านอยู่ครับเดี๋ยวคลิปมันสิยาวไปเนาะพี่น้องเนาะ เอา สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจเขยอีสานเด้อครับผม ไปแล้วครับพี่น้องครับพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ